เขาสภาทางโซนจีจีอ่ะ
มารีบมารีบมา
กำลังไปรีบไป
เขาจีจีเขาจีจี
เอ้ยนาโนผมแตก
รีบมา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 
เร่งหน่อยเร่งหน่อยเร่งหน่อย
ซ้ำคนละแม่ซ้ำคนละมาซ้ำคนละ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เล่นก่อนก็ได้นะปืนไอ้รถอ่ะ
อันหนึ่งตอนนี้เพื่อน
เป็นตายนะ ยิงตัวอุ้มเล็ก
อีโวก็นอนพุทธนะ
ตัวข้างล่างอีกตัวข้างล่างอีกเห็นป่ะตัวข้างล่างตัวข้างล่างเฮ้ยตัวข้างล่างอีกเห็นป่ะเอามีสองตัว
รีบมาดิเฮ้ยรีบมาดิ
มาเติมหน่อย
ไม่มึงขึ้น30มาคันหนึ่งดิเฮ้ยมึงขึ้น30มาคนหนึ่งดิขึ้น30มาคนหนึ่ง
อีกรอบได้ป่ะ
ปังเลยปังเลย
กูจีกูจี
พี่นาโน
เอ้ยวาง EP นะ
สี่คนนึง
พี่เลยนะพี่มาเบอร์นาโนมาหน่อย
เฮ้ยรีบมารีบมารีบมาเยอะจัดเลยเฮียทำไมมันเยอะกว่าเราอ่ะเฮียเราใกล้กว่ามันนะเว้ย
มาหน่อยมาหน่อย
อะไรกันเนี่ย มาดิไอ้เฮีย
เบอร์นาโนมอน
มันเครื่องออกจากบ้าน
มาหน่อยมาหน่อยมาหน่อยเฮ้ยรีบมาดิ
รีบมาเฮียได้อยู่เนี่ย
ผมโดนดักนะพี่แป๊บนึงนะ ไปกับผมนะ
เอ้ยออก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 
ขึ้นใส่คนมันทำอย่างนี้ไอ้คนอย่างนี้
นั่นแหละเนินระวังเนินระวังเนินระวังเนิน
ไหนไฟเลยอยู่ไหนไฟ
ขึ้นใส่คนหน่อยขึ้นใส่คนหน่อย
ใส่คนหลุดเหรอ
ใส่คน
คนไปริวถือนั้นแล้ว
อย่ายิงนะ
ไอ้ริวมาปั๊มดีจีได้ป่ะริวขับมาปั๊มดีจีได้ป่ะ
ได้มีคนนึง
ขอกูขอ
เฮ้ยไม่วนไฟดีๆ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 ได้นะต้องชนะนะ
เฮ้ยในวงได้หนึ่งนะได้หนึ่งนะ
กูใครจะไล่ยิงกูทำไมกูพูดกี่รอบแล้วอ่ะไอ้เหี้ย
แต่เราแต่คนปักยิงยางแต่แล้ว
เฮ้ยมันมาหนึ่งมาหนึ่งมาหนึ่ง
จบฟังเลยพี่จบ
เบิร์นไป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 ยิงฟรีฟรี
ได้ถึงแล้วถึง
ยิงทำไมอ่ะ
บีไม่ต้องปั่นนะบีไม่ต้องปั่นนะ
ในไฟมันประมาณ
ไม่ต้องยิงแล้ว
ห่วงของนะเยอะซ่อมเลยนะซ่อมเลยนะซ่อมเลยนะ
ต่อหน่อยดึงศพเพื่อนต่อหน่อยดึงศพเพื่อนต่อหน่อย
จอกมันแค้นกูดิ
ปล่อยเต็ปล่อย
เอาศพขึ้นไปเอาศพ
รู้แล้วรู้แล้วแล้ว
ช้ามาก
เปลี่ยนปืนเดี๋ยววิ่งเล่น
โหเรามาเล่นบนเขาไอ้ที่ดีๆตั้งเยอะ ว่า
EMP นะกูจะวาง EMP บนเขาเดี๋ยวกูวาง EMP บนเขาเดี๋ยวกูวาง EMP บนเขา กูวาง EMP ข้างบนเขากูวาง EMP ข้างบนเขากูวาง EMP ข้างบนเขากูวาง EMP นะ
ไอ้เหี้ยแก๊งเสี่ยวไอ้ควายเดี๋ยวก็ร้องไห้ไปฟ้อง
ถือปืนถือปืนถือปืนยิงให้เพื่อนถือปืนยิงให้เพื่อนถือปืนยิงให้เพื่อน
เฮ้ยมึงร้องไห้ยังมึงร้องไห้ยังไอ้สัตว์มึงตอบกูดิวันนี้ร้องไห้ยังไอ้โง่เฮ้ยตอบกูดิวันนี้ร้องไห้ยังมึงตอบ
ศพดีถือศพดีถือศพดีให้เต้นเล่นถือศพ
ร้องไห้ยังร้องไห้ยังร้องไห้ยังไม่ได้ถามวันนี้ร้องไห้ยังไอ้ขยะเฮ้ยมึงร้องไห้ยังวันนี้ไอ้เหี้ยเคียวดีมึงร้องไห้ยังไอ้โง่เดี๋ยวก็ไปฟ้องแก๊งนู้นแก๊งนี้ไอ้ควายไอ้จอกไอ้ควายจะมาคนกลางไอ้เหี้ยควายขยะไอ้ควายไอ้เหี้ยเสี่ยวไอ้ควายเนี่ยกูยืนด่าฟรีแหละกูนั่งด่ามึงฟรีเลยเนี่ยไอ้ขยะไอ้ควายไอ้เชี่ยกระจอกไอ้เหี้ยเฮ้ยตายว่ะโทษทีเพื่อน เฮ้ยฮัลโหลไอ้สัตว์งอแงไปลองฟ้องแก๊งอื่นอย่างวะไอ้ควายเชี่ยกระจอกไอ้โง่ ไอ้ควายร้องไห้ยังว่าร้องไห้ยังว่าควายร้องไห้ยังวะไอ้ขยะร้องไห้ยังไอ้สัตว์ เฮ้ยแก๊งมึงร้องไห้ยังกูถามนะแก๊งมึงร้องไห้ยังไอ้ควาย
กินร้องดิมึงกินร้องดิกินร้องดิ
ร้องไห้
ร้องเลยควายร้องเลยเด็ก
200 ใบ
แก๊งมึงร้องไห้ยังวะไอ้ควายแก๊งมึงร้องไห้ยังวะไอ้โง่ ไอ้เชี่ยเดี๋ยวก็ร้องไห้ไปยืมตีนคนอื่นไอ้ควาย
โอ้กูตีไปห้าตัวไอ้เหี้ยไป10 วิอ่ะ
ไอ้เหี้ยไม่มีฝีมือไอ้ควายไอ้เหี้ย
จนต่อ
ควายเล่นกันไป10 วิไอ้เหี้ย30 คน30 คนไป10 วิไอ้เหี้ย
ขยะควาย
กระจอก ไอ้เหี้ย
ไอ้โง่ไอ้กระจอกไอ้ควายไอ้โดนตั้งด่าไอ้เหี้ยขยะไอ้ควาย
มึงยุบเบอร์มึงยุบเบอร์จุบจบตีนี้มึงยุบเบอร์ไอ้
ไอ้ควายไอ้เหี้ยเดี๋ยวก็แตกด้วยไปโง่
กระจายวงกระจายวงกระจายวงกระจายกันอยู่กระจายกันอยู่หน่อยอย่ากองศพ
ไอ้เหี้ยแกมึงไงเหี้ยหมาขี้เหลือในสัตว์ชิกา
ไอ้เหี้ยไม่กล้ามาไปไอ้ควายไอ้เหี้ยนักร้องไห้ไปงอแงฟ้อง
ไอ้เหี้ย
มึงฟังนะมึงอย่ายืนรวมกันนะ
ไอ้เหี้ยไปฟ้องไปไปฟ้องไปไอ้ควายไปฟ้องไปโง่ไอ้เหี้ยไป
มึงอย่ายืนรวมกันดิมึงหา
ยืมตีนคนอื่นมาไปขยะไปยืมตีนคนอื่นมาไปกระจอกไอ้เหี้ยแก๊งกาก
ใครนาโนจะแตกฟังกูใครนาโนจะแตกซ่อมนาโนหน่อย
ไอ้เหี้ยแก๊งแต่ละตัวที่ปากดีแต่ฝีมือไอ้เหี้ยไม่เท่าฝีปากเลยโง่
อุ้ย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 ไอ้เหี้ย
ปามีไอ้ปามี
พี่เต้ของ
ไอ้ปามีหอ
พี่เต้ของกองซ่อมเลยพี่เต้
เรื่องอะไรเรื่องอะไร
1499พี่ ไอ้เหี้ยโอ้ยนาโนตอนมา90ไอ้เหี้ยตอนกลับเหลือ20ไอ้เหี้ยพวกมันน่าจะนาโนแตกหมด
เฮ้ยว่าไม่ลดเลยนี่น้อง
กระจอกไอ้ควาย
ไอ้เหี้ย
เหี้ยแต่ละตัวแม่งมีแต่ฝีปากควายฝีมือ
ไม่ตอนแรกคนในวอลกู27ไอ้เหี้ยตอนนี้29คนเพิ่มด้วยไอ้คุยกระจอกน้องกูตีไป5กูตีไป5ไป10 วิกูตีไป5 ไอ้เหี้ย
ปามีห่อปะกูห่อไอ้เหี้ยโคตรเหี้ยไปแล้วอ่ะ มึงถือล้อห่อเลย
นี่กูไม่พูดเยอะหรอกไอ้เหี้ยแต่ไฟ10 วิกูตีไป5ไอ้เหี้ย
อยากไปพาวด้วยอยากไป
มึงขอพูดมามึงก็พูดดิควายเหี้ยมึงอย่าทำควายอะไร
เออเงียบคุยเงียบคุย
ขอพูดมากูให้พูดเลยโง่
เดี๋ยวกูเอาไอ้เหรียญให้อมหรอกไอ้เหี้ยเงียบอ่ะไอ้เหี้ย
ควายเดี๋ยวกูส้นตีนยัดปากไว้นี่เหี้ยควาย
เอาส้นตีนกูว่ารองเท้ากูว่าเดี๋ยวกูถอด
ไอ้เชี่ยแต่ละตัวมีแต่ฝีปากไอ้เหี้ยฝีมือ
กูแถมรองเท้าด้วยกูแถมรองเท้าด้วยบ้าไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยนี่ไง
พี่กันโลคุยแก๊งกระจอกไอ้เหี้ยแก๊งความผู้ดีคุย
ควายชนะไปเพราะว่าแก๊งกระจอกเกินไอ้เหี้ยควายเหี้ย เอ้ยถ้ามึงเก่งจริงอะมึงเหนือกูก็ได้กระจอก
ไอ้มึงอ่อนจัดเลยอ่อนจัดเลยว่ะมึงร้องนี่โดนกดอ่ะมึงร้องนี่โดนกดอ่ะไอ้คุย
ใครเอาศพบ้าใครเอาศพบ้ารถถ่ายอ่ะ
ไม่มีเลยไม่มีศพไม่มีรถ
วอลลี่มาขึ้นมาเอ้ยซีวิกหลุดนะซีวิกหลุดนะ
ห่อแล้วนะห่อแล้วห่อแล้ว
พี่เต้พี่เต้ไม่มีของซ่อมนะพี่เต้
กูมี8กล่องมึงเรียกอะไร
มันซ่อม
มึงเรียกอะไรนะมึงเรียกอะไรนะ
1499 1499
อ่ะละ4กล่อง
เฮ้ยพี่เต้
เอ้ยขึ้นได้ขึ้นได้ขึ้นได้
โอ้ไอ้เหี้ยใจหายวูบใจหายวูบใจหายวูบด่าไปเยอะ คือข้อแรกที่แก๊งมึงแพ้กูนะคือแก๊งมึงรับความจริงไม่ได้เว้ยไอ้เหี้ย แล้ว
รับความจริงไม่ได้เหี้ยอะไร
ความพูดดีตีนแดง
รอบที่แล้วมึงแพ้กูไม่ใช่เหรอวะมีแต่มึงไม่ใช่เหรอที่รับที่ยอมรับความจริงไม่ได้ว่าแพ้
อะไร
มันไหวเปล่าวะไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยพี่กูสาดรถไปให้แล้วเหลือ150ใบมาแอค200ใบไอ้ควย
ไม่ได้200ใบควยอยากได้200สูตรเหรอน้องไอ้เหี้ย
ควายมาแอคไอ้เหี้ย
มันหรือเปล่าวะที่แพ้เนี่ยยอมรับความจริงไม่ได้
ไอ้เหี้ยสุดท้ายหนีเป็นหมาเลยควายเหี้ยพี่กูสาดรถให้เหลือ150ใบเหี้ยมา200เฉยเลยควายเลย ไอ้เหี้ยพี่กูสาดแต่ดีรถให้ไอ้เหี้ยเห็นจะร้องไห้แล้วไอ้เหี้ยแต่